สวัสดี เมื่อท่านได้ไปเห็นแล้วเป็นไง น้ำตาซึมน้ำตาไหลก็ไร้ผล น้ำป่าท่วมก่อมลพิษในจิตคน ทั้งดินโคลนท่วมท้นจนหมดใจ ทุกภาคส่วนช่วยกันต้านภัยน้ำ แต่การกลับไปก้าวล้ำผู้ยิ่งใหญ่ ถือกฎบัตรกฎหมายประเทศไทย แล้วมันคืออะไรสงสัยจริง รถขุดตักดินโคลนโดนคำสั่ง ถ้าไม่ผ่านตาชั่งอย่าหวังวิ่ง ความเข้มงวดจนขาดหลักแห่งความจริง เพราะทุกฝ่ายเขาไม่นิ่งพร้อมช่วยกัน เมื่อถูกฝ่ายถือกฎหมายใช้บังคับ ก็จำถอยหลังกลับอย่างอัดอั้น จนของขึ้นจึงไถ่ถามสวนทันควัน แล้วจะช่วยอย่างไรกันให้สงกา รถบรรทุกน้ำหนักบานให้ผ่านเฉย เจ้าหน้าที่เหมือนละเลยหยังหวา รถแมคโครช่วยน้ำท่วมไม่ลดลา แต่อยากให้ไปจ่ายมาค่าปรับงาน ความเสียหายภาพพจน์ปรากฏทั่ว ความขุ่นข้องหมองมัวมหาศาล ทุกภาคส่วนร่วมกันเต้นเว้นทางการ ไม่มีแม้การสั่งการประสานไป จิตอาสากู้ภัยไทยทั่วทิศ ต่างรวมหลอมประสานจิตร่วมแก้ไข ส่วนภาครัฐก็เร่งช่วยด้วยห่วงใย เรียกประชุมกันยกใหญ่ไหนล่ะผลงานครูเล็กลำปางวารกรออนไลน์ อย่าอิจฉาใคร คนเราเกิดมามีต้นทุนไม่เหมือนกัน วาสนาไม่เหมือนกัน การเปรียบตนเองกับคนอื่น ถือเป็นการหาความทุกข์ให้กับตนเอง คนจำนวนมากมีทุกอย่างแต่ไม่มีความสุข เพราะเขาไม่ได้อยู่กับสิ่งที่มี แต่เขาอยู่กับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะครับ